ครับผมสวัสดีครับ สรุปเบื้องแล้วเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวครูจะบอกนะคะเป็น
เช็คเบื้องต้นเนาะครับเนาะเช็คเบื้องต้นแล้วเรียบร้อยครับผม มอเตอร์ลูกนี้เป็นอันว่าช็อตรอบก็คือช็อตครับผมนี่ มอเตอร์ลูกนี้ช็อตเนาะครับเนาะนี่ ลวดทองเหลืองช็อตไปแล้วครับผมช็อตรอบไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนมอเตอร์ลูกใหม่ลงเนาะครับเนาะ ว่าสิดีบ่ครับผม ลูกใหม่ผมก็ได้ซื้อมาแล้วครับผมนี่ครับนี่
อาบน้ำชวนลูกช้างไป
ก็คือลูกนี้ครับ นี่ครับ อันนี้มอเตอร์ลูกใหม่ครับผม ไปซื้อมาใหม่ครับผมเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนลูกนี้ลงแทนลูกนี้ครับผมนี่
แม่เอกไหมอ่ะเดี๋ยวครูก่อน
ครับ เปลี่ยนลูกนี้ลงแทนลูกนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนครับทำการเปลี่ยนปะ เดี๋ยว มาทำการเปลี่ยนมอเตอร์กันเลยนะครับเนาะ เปลี่ยนมอเตอร์คือลูกนี้มันซ่อมบ่ได้ครับผมมันช็อตรอบคือใหม่ไฟเนาะครับเนาะพี่น้องครับผม เราก็มาเปลี่ยนครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวทำการเปลี่ยนเลยครับผม
ใจ
ครับผมเราก็มาเสียบสายลงนี้เลยครับบัดนี้
เฮ้ยคำนี้ค่ะช้างก็มีหัวใจ
ว่างมันเอามาเฮ็ดก็เฮ็ดอะไรเฮ็ดได้ก็เฮ็ดก่อนแล้วครับผมเว้ย อันไหนที่เราทำได้ก็ทำไป พอได้ค่าขนมลูกหลานไปแล้วครับผมก็ได้ ค่าขนมข้าวต้มไปแล้วครับพี่น้องเอ้ย
พูดเพราะช้างถูกใจ แต่เขาว่าพูดเพราะอย่างเดียว มีแต่คำว่าพูดเพราะอย่างเดียว ของครูยอ ช้างถูกใจ เอาแต่คำยากๆให้ พูดเพราะช้างถูกใจ เองใช่ไหมคนเนี้ย ไอ้ดีวันนี้แหละ ช้างถูกใจ จะว่าง น้ำ
ครับผมมื้อนึงนี่ เฮามาต่อสายไฟเรียบร้อยเนาะครับเนาะบัดนี้เฮามาเช็คเบิ่ง ระบบของเพิ่นเนาะครับเนาะว่าสิ ใช้ได้บ่แต่ว่า ตามหลักผมก็บ่ได้เช็คเบิ่งมอเตอร์ใหม่อันนี้เด้ครับมื้อนึงนี่ผมก็ลืมเนาะครับเนาะเดี๋ยวเฮามาเช็คเบิ่ง จังซี่ก็ได้ครับผมบัดนี้เอา นี่เฮาก็ต่อเรียบร้อยแล้วบัดนี้เฮามาเช็คเบิ่งระบบเบอร์1เบอร์2นะครับเนาะ ถ้าเบิ่งเนาะครับเนาะ เบอร์1เบอร์1ใส่ได้เนาะครับเนาะ เบอร์2เบอร์2ก็ใส่ได้ครับ เบอร์3เบอร์3ใส่ได้ เบอร์1ใส่ได้ครับผม เบอร์2ใส่ได้ เบอร์3ใส่ได้นะครับเนาะระบบ แสดงว่า ผ่านเนาะครับเนาะต่อเบอร์ผ่านครับ เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเฮามา เบิ่ง ใช่ล่ะเดี๋ยวมาเบิ่ง มาเสียบเปิดเบิ่ง จักหน่อยครับผม เดี๋ยวเบิ่งดีๆก่อนเด้อครับเด้อเช็คเบิ่งสายไฟดีๆก่อนจะเสียบปลั๊กก็ได้นะครับ แล้วเราก็มา เสียบปลั๊กดู นะครับเนาะ นี่คือปลั๊กเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาเสียบเบิ่ง เสียบปลั๊กแล้วเด้อครับเด้อบาดนี้วางไว้ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งหมุนครับผม เรียบร้อยหมุนแล้วติ้วๆแล้วครับบาดนี้เอา เบอร์2ใช้ได้ครับผม เบอร์3เป็นอันว่า ผ่านพี่น้องเอ้ยบาทที่นี่ พัดลมเปลี่ยนมอเตอร์ลูกไม้ผ่านครับผมผ่าน เรียบร้อยนะครับเนาะเดี๋ยวเข้ามาทำการประกอบ ใส่ เหมือนเดิมเนาะครับเนาะบัดนี้เนาะครับผม พี่น้องครับผม บาทนี้ ได้การ
แต่ไปโรงเรียนได้แล้วไปป่ากัน เป็นไงล่ะได้กับ เลย แต่จะบอกว่าง่วงมาก ไม่เลยนะ ไม่
หมุนแน่นๆจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ย่านเพิ่นหลุดออก <laughs> เอาละใส่ใบพัดบัดนี้
ไม่รู้ว่าถึงโรงเรียนนะคุณแม่หา
มอเตอร์ลูกใดซ่อมได้ ก็ซ่อมครับลูกใดซ่อมบ่ได้คือมันช็อตเทิร์นหรือว่าใหม่ไปสิซ่อมบ่ได้เด้ครับซั่น คือต้องเปลี่ยนลูกใหม่ ลงเลยครับผม ลูกใหม่ก็ต้องถามเจ้าของพัดลมเพิ่นเพิ่นสู้ราคาไหวก็เฮ็ดให้เพิ่นครับผม ค่าแรงก็บ่แพงหรอกครับผมค่าแรงก็100 200ไปซั่นแหละครับผม150 80ไปซั่นแหล้วครับ ค่าแรงของช่างนาเฮ็ดครับผม
สองเดินเข้าไป ทักก็
เรียบร้อยครับพี่น้อง
ทักก็
เรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะ บัดนี้เราก็จะมาเบิ่งพัดลม ตัวใหม่กันเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ พัดลมตัวใหม่ เอาเสียบปลั๊กครับปึ๊บนั่นเสียบปลั๊กแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ก็สิเปิดให้เบิ่ง เบอร์1ครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3ครับเบอร์1ปึ๊บ
โทรศัพท์ใคร
โอ้เบอร์1ก็หมุนครับผม ปกติครับบัดนี้ เบอร์2ครับบัดนี้ เบอร์2ก็ใช้ได้ครับผม เบอร์3เบอร์3ใช้ได้ สายดูสิปึ๊บนี่ครับผม นี่เบอร์3ครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเนาะครับเนาะพัดลมมื้อนี้ครับเยี่ยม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 ครับผม เรียบร้อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับผมช่างนากรอบพระดูทูบช่องนากรอบพระเนาะครับเนาะ มื้อนี้เป็นอันว่าซ่อมพัดลมแล้วเรียบร้อยตัวหนึ่งเนาะครับเนาะให้ลูกค้าก็ สมบูรณ์แบบเนาะครับเนาะ อยู่บ้านก็จังซี่แหล้วครับผมมีงานเฮ็ดก็เฮ็ดไปก็แก๊กๆไปครับผมอันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อช่างนากรอบพระช่วงเฮ็ดกรอบพระก็ออกไปเฮ็ดกรอบพระช่วงอยู่บ้านก็เฮ็ดจังซี่แหล้วครับผมนี่ซ้ำเห็นแล้วครับเฮ็ดพัดลมครับผม จะได้ก็ สวัสดีครับเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างนาในเด้อครับผมครับสวัสดีครับผม